Can you see the light blue sky? It beckons forth, calling in code. It's neither here nor is it there. Watch the wind as thoughts erode. Who are we to defy this anomaly to be put to rest? The calm around upon us now, only temporary bliss. What you want and what you need are two very different things.
เดี๋ยวเรามาดูเขาทุบหอย อันนี้ อันนี้หอยอะไรนะพี่
หอยมะระค่ะ
หอย
พี่ต้องถ่ายให้คนผอมนะ
หอยมะระครับ เคยเคยเห็นไหมนี่หอยมะระ มันก็คือหอยสังที่เป็น ตะปุ่มตะป่ำเนี่ยแต่เขาเรียกว่าหอยมะระมัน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 คล้ายๆอร่อยนะเนี่ย
เดินนะคะอยู่ไหนอ่ะ ทำเป็นไหมเนี่ย
อันนี้เราลองมาทำหอยมะระซาซิมิกันนะครับ ร้านเจ๊ต่ายปูเป็นนะครับ นี่เราครับหอยมะระแกะยากมาก เดี๋ยวเราจะมาล้างกับ โซดานะครับ นี่เราพกมีดมาเองจากบ้าน <laughs> ลวกลวกน้ำก่อนนะครับ สไตล์โอกินาวาเลย <laughs> ครั้งแรกเลยนะครับ อืม ลองดูกัน นะครับ เนื้อมันเด้งมากเลยอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกัน ในนี้ก็ของสดๆทั้งนั้นเลย ร้านเจ๊ต่ายเป็นนะครับ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกัน เดี๋ยวเรามาลองหอยนะครับ อันนี้เป็นงานถนัดลุงเลยนะหอยเนี่ย หอยมะระครั้งแรกครับ มีสวาซาบิด้วยตึม จิ้มไปก่อน เราต้องจิ้มซอสด้วยไหม ซอสด้วย เราลองวาซาบิกับซอสกันดีกว่า
ขึ้นจมูก
อืม ขึ้นจมูกเลยมันดีมากอ่ะ ครีมเพราะว่ามันสดมาก หวาน เหมาะจะเป็นของแก้มเหล้า เดี๋ยวเรามองกันสิฟุต หอยมะระนะครั้งแรกเลยเนี่ย ว้าวมาลองครับร้านเจ๊ต่ายปูเป็น Rayong Baanpe